ก็ Kanna จริงๆเริ่มมาจากความตั้งใจว่าจะทำขนมเพื่อสุขภาพอะนะคะ คือว่า Kanna พยายามจะสื่อถึงความเป็นไทย แล้วก็อาชีพของเกษตรกรในเมืองไทย ก็เลยหยิบจับเอาวัตถุดิบท้องถิ่นของเรามา แล้วก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งอย่างหลายๆตัวที่เราทำพวกนี้นะคะ ก็จะมีไฮไลท์ด้านสุขภาพของตัวเอง อย่างตัวนี้ค่ะมะพร้าวน้ำหอมอบกรอบก็จะมีไฟเบอร์สูงมาก แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำมัน เพราะว่าใช้การอบกรอบทำให้เขาสุกแล้วก็ไม่มีเรื่องน้ำมันเรื่องการทอด ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นมะม่วงอบแห้งสูตรนุ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมะม่วงที่มีน้ำตาลน้อย แล้วก็มีความชุ่มชื้นเหลืออยู่ ต่างจากมะม่วงอบแห้งตัวอื่นๆ ซึ่งก็จะเป็นรสชาติเหมือนทานพวกกัมมี่เยลลี่อย่างเงี้ยค่ะ เป้าหมายของเรากลุ่มแรกเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพนะคะ เป็นแม่บ้านที่ซื้อของเข้าบ้านอายุ 30 ขึ้นไป 40 ขึ้นไปเป็นต้น อันนี้ก็เป็นกลุ่มคนไทยที่เรา target เอาไว้ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มลูกค้าของเราด้วยก็คือเป็นกลุ่มชาวต่างชาติ คนจีน คนญี่ปุ่น คนเกาหลี ซึ่งก็มีลักษณะของกรุ๊ปทัวร์บ้าง หรือว่าการแนะนำบอกต่อผ่านทางเว็บไซต์ ผ่านทางออนไลน์อย่างเงี้ยแต่ว่า Kanna จะไม่ใช่แค่สินค้าเพื่อสุขภาพ หรือว่าเป็นแค่ขนม เป็นแค่ snack นะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ย Kanna จะต้องเป็นแบรนด์ที่สะท้อนถึงความเป็นสุขภาพดีทุกอย่างเป็นองค์รวม อย่างเช่นการมีบริการ service ต่างๆ อย่างเช่นสปา หรือเรื่องของการดีท็อกซ์หรือว่าเรื่องของบริการอะไรก็ตามที่ทำให้องค์รวมของสุขภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้รู้จักตัวเองว่าเรารักอะไร เราชอบอะไร แล้วก็มีความกล้าในการลงมือทำ ที่สำคัญคือก่อนที่จะกล้าเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจน รู้ว่าตลาดมีอะไรอยู่ และจุดแข็งเราคืออะไร จุดไหนที่ควรเอาไปเสริมในตลาด หรือว่าควรจะสร้างจุดขายใหม่ๆอะไรขึ้นมา แล้วก็ขอให้ลงมือทำอย่ารอ เพราะว่ายิ่งรอก็ยิ่งช้าเกินกว่าที่เราจะเริ่มค่ะ